สวัสดีค่ะ สวัสดี 1,800 คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์สวัสดี 1,900 คนดูสวัสดี 2,000 คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์วันนี้มีเลขบอกบุญมาให้นะคะวันนี้มีเลขบอกบุญมาให้ เป็นใบสรุปนะคะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอะ วันนี้วันที่ 24 นะคะ1ไลค์อยู่ ใครเข้ามาแล้ว1ขอคนละ1แชร์นะคะวันนี้มีเลขบอกบุญมาให้ใครเข้ามาแล้ว1ขอคนละ1แชร์มีเลขบอกบุญมาให้นะคะขอคนละแชร์นะคะขอคนละแชร์นะ สวัสดี 3,100 คนดูค่ะ สวัสดี 3,100 คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละแชร์เลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์เลยค่ะ 3,100 คนดูขอคนละ1แชร์ก่อนเลยค่ะ นะคะ วันนี้มีแนวทางเลขบอกบุญให้ อย่าลืมไปหาลอตเตอรี่กันเอาไว้นะลอตเตอรี่1ใบลุ้นได้หลายรางวัลมากเลยนะลูกค้าเอาจริงๆอะ ลอตเตอรี่1ใบลุ้นได้หลายรางวัลมากเลยนะ แต่หนึ่งซื้อไม่ได้นะคะหนึ่งไม่อยากขัดดวงลูกค้า หนึ่งเลยไม่ซื้อ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นะคะ เรียกอาร์มดิ ใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ลูกค้าขา ลูกค้าขาไปจัดมาเพิ่ม ไปจัดมาเพิ่มนะคะ ทอง นะคะทองคำแท่ง นะคะไปจัดมาเพิ่มขายได้จำนำได้ค่ะเป็นแผ่นทองนะคะ ขายได้จำนำได้ เช็คแชร์ให้หน่อย สวัสดี 3,800 คนดูวันนี้นะวันนี้แจกเลขบอกบุญขอสัก 5,000 คนเถอะ สวัสดี 3,900 คนดูใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ค่ะขอ 6,000 คนหนึ่งให้แคปหน้าจอคนดูลดเฉยเขาบอกให้ 6,000 คนให้แคปหน้าจอ อะไร ป้า500 ลูกค้าขาใครเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์ขอ 6,000 คนหนึ่งให้แคปหน้าจอเลยค่ะ ขอ 6,000 คนหนึ่งให้แคปหน้าจอเลยค่ะ นะคะขอ 6,000 คนแบบนิ่งๆนะหนึ่งให้แคปหน้าจอเลยค่ะ ใครเข้ามาแล้วช่วยกันแชร์คนละ1แชร์ค่ะฟังก่อนนะคะ1ไม่รับค่าน้ำใจไม่รับค่าน้ำชาไม่รับค่ากาแฟแบ่งแนวทางให้กันฟรีๆนะคะแจกแนวทางให้กันฟรีๆนะคะ1ไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนเล่นการพนันนะคะแต่ตัว1เองอ่ะหนึ่งให้แบ่งปันแนวทางหนึ่งไม่ได้เป็นคนขายหวยไม่ได้เป็นคนขายเลขนะคะหนึ่งไม่ใช่เจ้ามือหวยเนาะไม่ได้รับแทงหวยแต่อย่างใดนะคะแบ่งปันให้เป็นแนวทางเอาไปซื้อลอตเตอรี่เอาไปซื้ออะไรก็ว่าไปแล้วแต่ลูกค้านะคะแล้วแต่ลูกค้าอ่ะสวัสดี 6,400 6,500 คนดูแล้วแคปหน้าจอค่ะนี่คือเลขบอกบุญที่ได้มาในงวดนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเล่าเรื่องเลขบอกบุญกันต่อ เพจจริงมีเพจเดียวนะคะเพจนี้เพจเดียวนะลูกค้าขาเพจจริงมีเพจเดียวแคปหน้าจอเลยค่ะเพจจริงมีเพจเดียวนะคะเพจนี้เพจเดียวเลยเพจจริงมีเพจนี้เพจเดียวเลยนะคะเพจจริงมีเพจนี้เพจเดียวเลย เพจจริงมีเพจนี้เพจเดียวนะคะเพจแม่น้ำหนึ่ง2ใครเจอเพจอื่นใครดูเพจอื่นอยู่นะคะลูกค้าเวลาดูอย่างโง่อย่างโง่นะคะช่วยมีสติด้วยนะคะแม่งดูเพจปลอมอยู่ก็พิมพ์อยู่นั่นแหละพร้อมค่ะพร้อมค่ะเจ้ากระพอไม่ไผ่วุ 6,900 คนดูแล้วใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ค่ะลูกค้าขา 6,900 7,000 คนดูแล้วใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์ 7,000 คนดูแล้วใครเข้ามาแล้วขอคนละ1แชร์นี่คือเลขบอกบุญ ทำไมถึงเรียกว่าเลขบอกบุญงวดที่แล้วหนึ่งได้มาคือ59นะคะงวดนี้ไปขอมาได้3ตัวงวดที่แล้วหนึ่งได้598เลยแต่หนึ่งไม่เอา8หนึ่งบ่มัก8นะ8ไหมงวดนี้หนึ่งก็เลยอ่ะได้3ตัวมาก็ให้เลยให้เลยค่ะ3ตัว3ตัวให้เลยค่ะ งวดนี้ขอเป็นตรีมสีม่วงนะคะขอเป็นแบบว่า ชุดไทยสบายม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะขอเป็นชุดไทยสบายม่วงใส่เสื้อสีม่วงนะคะเพื่อรอรับทรัพย์กันนะคะในงวดนี้นะงวดนี้หนึ่งถือสีม่วงนะคะงวดนี้หนึ่งถือสีม่วง นะคะ งวดนี้หนึ่งถือสีม่วงนะงวดนี้นะคะหนึ่งจะไปใส่ชุดไทยสีม่วงนะคะจะไปใส่ชุดไทยสีม่วงในงวดนี้เนาะ นะคะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมถึงได้เป็นเลขนี้มา มันจะมีเลขตัวกันอยู่ตัวหนึ่งแหละ แต่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในไลฟ์นะคะคือตัวกันเนี้ยมันเป็นตัวกันอะไรอ่ะแอดมินขึ้นกล่องมาให้หน่อย ลูกค้าขาสวัสดี 7,000 คนดูนะคะ เลขตัวเนี้ย หนึ่งฝากให้ทุกคนเอาไปเล่นลาววันพรุ่งนี้ก่อนนะพรุ่งนี้จะมีหวยลาวใช่ไหมเราไปเล่นหวยลาววันพรุ่งนี้ก่อนแล้วก็ตามต่อที่รัฐบาลไทย เล่นหวยลาวก่อนแล้วตามต่อที่รัฐบาลไทย โอเคไหมคะ แนวทางเป็นอันนี้มาเพราะว่าหนึ่งจะเล่าว่าหนึ่งไปจุดธูปจุดทั้งหมดอะ4 ครั้ง ไปกัน4 คนว่าจะไลฟ์ตอนกลางคืนไลฟ์ตอนนี้แหละเล่าตอนนี้แหละ หนึ่งน่ะไปหาอาจารย์เสร็จปุ๊บหนึ่งก็ไปจุดธูปกันจุดธูปกันจุดครั้งแรก หนึ่งเป็นคนจุดไปไม่เป็นนิดนึงยังไม่ขึ้นตัวเลขเลยค่ะธูปดับไม่ยอมจุดไม่ยอมไหม้ต่อให้ หนึ่งก็เลยอ่ะไม่เป็นไรให้น้องบอลจุดก่อนวันนั้นอะเจ๊บอลพารวยมันไปด้วยนะคะจุดต่อน้องบอลจุดขึ้นมา เป็นเลข207นะอำนะทีเนี้ยพี่สะใภ้หนึ่งก็เลยจุดต่อพี่สะใภ้หนึ่งจุดได้เลขอะไรไม่รู้อะจำไม่ได้นะคะแล้วทีเนี้ยหนึ่งก็เลยกลับมาขอใหม่อีกรอบหนึ่งหนึ่งก็ขอกับอาจารย์ว่าขอจุดใหม่อีกรอบหนึ่งนะหนูขอจุดใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะเมื่อกี้มันไม่ติดอาจจะอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่าหนึ่งก็เลยหยิบธูปขึ้นมาจุดอีกรอบหนึ่งหนึ่งจุดได้เลข276เสร็จแล้วหนึ่งก็เลยจุดหนึ่งจุดหนึ่งได้หนึ่งจุดได้276พอหนึ่งจุดได้276ปุ๊บหนึ่งก็กดถ่ายเลขธูป ถ่ายรูปเลขธูปเดี๋ยวหนึ่งให้ดูหนึ่งถ่าย นี่หนึ่งจุดได้เลขนี้หนึ่งจุดได้726นี่ค่ะหนึ่งจุดได้726ฉันจุดได้726นี่ค่ะหนึ่งจุดได้726นี่คือเลขที่หนึ่งจุดได้726พอหนึ่งจุดได้726หนึ่งก็แบบเฮ้ยนี่726 2772เหมือนกับอีบอลเลย พักเดียวหันหน้าไปมองเลขธูปบอลใครมีเลขธูปบอลบ้างก่อนให้หน่อยเดี๋ยวปูปั๊บเรา มีปะ พี่ไอมีปะ ได้726งวดนี้หนึ่งก็เลยฟัน2บนฟัน7ล่าง งวดนี้หนึ่งก็เลยฟัน2บนฟัน7ล่าง ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางหากคุณชอบคุณก็ซื้อคุณไม่ชอบคุณก็ไม่ต้องซื้อหนึ่งไม่ว่าเลยค่ะหนึ่งไม่ว่าเลยนะคะแต่หนึ่งชอบตัวนี้หนึ่งก็วงให้ว่าเออฉันชอบเนี่ยคือฉันชอบนะแต่คือคุณไม่ชอบไม่เป็นไรแล้วก็ขอพูดอีกอย่างหนึ่งว่าวันนี้ถ้าใครไปเห็น ถ้าใครไปเห็นแนวทางน้องบอลที่บอลให้รัฐบาลไทยกับแนวทางของหนึ่งแล้วมันคล้ายคลึงกันหนึ่งขอบอกเลยว่าหนึ่งไปจุดด้วยกันมา หนึ่งไปด้วยกันมาหนึ่งไปขอกับอาจารย์ด้วยกันมานะคะคืออาจารย์แกก็ให้หนึ่งจุดใหม่พอจุดใหม่ปุ๊บขึ้นเป็น726ขึ้นเป็น726หนึ่งก็เลย เดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง อ่ะจะให้ดูนี่ค่ะ ส่งให้แล้วหนูไลฟ์สดแป๊บเด้อโอเคลูกสาวเดี๋ยวไปช่วยนะคะนี่อันนี้คือเจ๊บอลมันไปจุดมันจุดได้ตอนเนี้ยตอนแรกอะมันจุดเป็นเลขนี้207อันนี้คือรอบแรกที่น้องจุดแล้วสักพักหนึ่งพอหนึ่งจุดเสร็จปุ๊บมันหล่นลงไปแล้วลูกค้าดูตรงตัวตรงกลาง ใครเห็นเป็นเลขอะไรตรงกลาง ตรงกลางใครเห็นเป็นเลขอะไรคะ ตรงกลางเป็นเหมือน267 267เนี่ย พอบอลจุดเสร็จอะแล้วจู่ๆตรงกลางอะเลข0อะมันก็หล่นลงไปไม่รู้หายไปไหน แล้วมันก็มาเป็นเลข267มันเป็นรอยแบบเป็นรอยเหมือนเลข6อะหนึ่งก็เลยเฮ้ยกลายเป็นแบบตัวเดียวกัน2ทูบ2อันอะกลายเป็นตัวเดียวกันเลยนะคะ ค่ะแต่ว่าติดตามมา2 ปีแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะลูกค้าขาใครแคปหน้าจอแล้วนะคะพิมพ์รวยขึ้นมาให้หนึ่งพิมพ์งวดนี้รวยใครแคปหน้าจอแล้วพิมพ์งวดนี้รวยขึ้นมาให้หนึ่งหน่อยนะคะก่อนหนึ่งจะปิดไลฟ์สดไม่รู้ว่าเป็นอะไรมาไลฟ์สดทีไรอยากดูแม่ทุกรอบเลยทำงานอยู่แอบดูนะแต่ชอบแม่มากขอบคุณคุณณัฐชามากเลยนะคะลาว496ได้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบทุกรุ่นแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ